รื่องเกือบเต็มไปหาพี่เกมเร็ว
เอานึกว่าถ่ายรูปไว้สาร
ส่วนคราวนี้นะคะเราก็มาอยู่ในระหว่างทางที่กำลังจะ
น่ารักไหมคะ
ไปกลับบ้านนะคะ น้องน้ำผึ้งลงมายัง เอ้า สายไปแล้ว
มาเร็ว
ฮะ
โอดเถอะ
ความจำเครื่องเต็มรถด้วย
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปเรื่อยๆเราจะไปหาพี่เกมกันนอกโรงเรียนนะคะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเสียงดีเสียงดี
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่
ไม่เห็นพูดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ป่า แหละ ก่อนนอกโรงเรียนนอกโรงเรียนก่อนโรงเรียนนอกโรงเรียน
อายดี
ไปเรียนไปดู
เย้ เย้
ตอนนี้นะคะเรามุ่งหน้าไปสู่หาตามหาเหยื่อรายต่อไปของกลุ่มเรานะคะ
พูดเลยดิเดี๋ยวรถมันผมมันออก
มีบทเพลงของเรามันว่าไปเถอะ
รีบออกไปเถอะ เห็นไหมไม่มีเวลาแล้วเนี่ย ใครรู้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
เขาต้องการไปดู
เดี๋ยวเก็บที่ได้ค่ะพี่เก็บที่ได้ไงพอขึ้นมาแล้ว
ไอ้หาแล้วไอ้มาบริการมันคืนพรุ่งนี้เหรอ
ไม่
ไม่รู้อ่ะ
ไหนไหน
ไม่เป็นไรหลายคนนะคะ การข้ามถนนคือการไว้ใจของคนรอบข้างถ้าเราไม่ข้ามมันก็จะ ไปทักซี่ โอ้ยมาเร็วมาเร็ว
มารีบไป
นี่ค่ะ
ขนมอยู่ไหน
ไปรถเพื่อนรถเพื่อน ไปไหนอ่ะถ่ายเสื้อหน่อยเซ็กซี่ เฮ้ย
นี่นะคะก็คือรถ
ว้าวว้าว ฟังตี ว้าว เขาค่ะ
เขา
มันยาวเกินไปหรือเปล่าเนี่ยวิดีโอเนี่ย ดูกระเป๋าขาดโอ้ยไม่เป็นอ่ะ ถ้าเป็นแม่พี่สา
ขาดอย่างไหนไม่
หายไปไหนแล้ว
ไปบ้านทำเป็นไหม
มา จะไปสนใจแค่ตกมันก่อนเฮ้ยแบงค์มันไปด้วยดิ มานี่มานี่มานี่จะขายมาดำทำไมยายอยากกินเหรอเฮ้ยมานี่ เฮ้ยมานี่ก่อน
โอเค
เราจะมาซื้อรอบกันนะคะ
รับกี่บาทวะ กินไหมคะ นี่อ้ำเองกินฟักไฟสิ สองสามซื้อน้ำเพื่อคนนี้เขาว่าง
โอ้ยไม่ว่างถือกล้องกล้องยังตั้งอยู่เลย
ตอนนี้นะคะเราก็มองไม่เห็นพี่เกมเลยนะคะ พี่เกมหายไปแล้วนะคะ หลอกเรา
เฮ้ยถ่ายแล้วมันดำเลยอ่ะแดงมันเลยท้อนอะไรเนี่ย
ก็หายไปที่เพื่อน ตรงนี้ได้ไหม
อยากบอกว่าเมื่อไหร่จะติด กล้องนานแล้วอ่ะ5 นาทีแล้ว
ทำไมนาน5 นาทีกินจ่าย บ๊ายบายก่อนนะคะคือพอดีว่าเรามีติดธุระนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายอย่างเนี้ยบ๊ายบาย เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
น้องไม่ว่างอยู่
ไป
อ้าว
เอาไว้ เอาไว้นั่น
โอ้ยเหนื่อยแล้ว
ต้องหยุดเย่เดี๋ยวก็ถ่ายต่อ
พี่อย่าเพิ่ง
บาง
นี่ก็บอกให้หยุดนี่ก็บอกว่าอย่าเพิ่ง
ตัวดำร้อน พี่เกมยังไม่มาเลย
เข้าไปแล้วหรือเปล่า ไปดูในรถดิเขานั่งอยู่ในรถหรือเปล่า
ยังรถน้ำผึ้ง ว่างหรือ
เดี๋ยว ลงให้พี่ตะกุยดู
พี่กุ๋ยค่ะไม่ใช่พี่กุยไม่พี่ตะกุย
พี่ถุย
สูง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 
อะไรถ่ายใคร
สูงสูงแต่มันอ้วน
ถ่ายไหม ถ่ายใครอ่ะ
ไม่ลอยอะไร
อ๋อ
ไม่กี่พี่
พอได้ยังเลยจะโทรหาพ่อ
เอาละ5 บาทค่ะ เอา เอาละ5 บาท
กินด้วย
อุ้ย อะไร ตากล้องกินนะคะ
ไม่
อร่อย
ดูนี่นาฬิกาเพื่อน
ช่าง ไม่ใช่เหรอกาเพื่อน
ทันที
เอาละ เอาละ5 บาทค่ะ ที่สุดท้ายแฟนหล่อ สุดท้ายแฟนหล่อ เดี๋ยวต้องไปขอตังค์พ่อเพิ่มนะคะ เพราะว่าเราไม่
จะ110 นาทีก่อนไหมเนี่ย7 นาที
อุ้ยตก ไม่กล้าทิ้ง
มาไหม
เห็นไหม
รู้สึกมันเสียเวลาหรือเปล่าประโยชน์
นี่นะคะถ่ายพี่ปายสีส้มเสื้อสีส้มนะคะ
เฮ้ยถ่ายให้หน่อยดิ
ทำเป็นแบบว่าถ่ายแล้วทำเป็นแบบเล่น ไม่ใช่พี่ปายนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลงเฟซบุ๊กนะคะ
พี่ตาย
เอ้ยอย่าเอาลงเฟซบุ๊กนะ ไม่
รถมาแล้วต่อไม่ได้
อันนี้ อันนี้ใส่เอาลงเฟซบุ๊กนั่นเอาลงเลยเดี๋ยวพี่กิ๊ฟมันเห็น
ทำไม ไม่เป็นไร
ว่าเพื่อนเป็นในนู้นนั้น
ไม่เป็นไรก็
โห
เล่นกันเนี่ยเล่นกันที่เขาก็รู้นะชิมใจหน่อย
เออ ก็ได้ น้องก้มนะ
เกือบไม่สุดท้ายแฟนหลอก
เอาลาบ
5 บาท
เมียเลยไหมล่ะ ถือกล้องให้มันดีๆเดี๋ยวสิ เอาอันนี้สามเมื่อเหรอไปซื้ออะไรมาเลยเพื่อนถือให้
เพื่อนถ่ายขอถ่าย
แล้วมันตกแล้วเราในรถอ่ะที่ภูใช่ไหม
ไม่ดื้อ
โอ้ยังไม่เหลือนะ
เอาลาบ20ค่ะ
ถ่ายทันทีเลยมันเห็น
เอาบัวไหม
แบบ20แล้วเหรอเมื่อกี้เอาลาบ15 บาทค่ะ
เอาลาบ15 บาทค่ะ
หวาน
หอมอร่อย
ลงใน
ขอดินหน่อยเดย์
เอาอะไรคะ
หมดแล้วอย่าง
น้ำเขียวแก้วเด็กห้าเหรอ
แล้วไม่มีจะตกแล้วเอาถือมือถือหน่อย เอาลาบ15 บาท
เหนียวใช่ไหม
เต็มหน้าเลย
แม่
ฮะ
เอาลาบ15 บาท
พอแล้วมั้ง บ๊ายบาย